ฝนกำลังถล่มเลยนะครับ ตอนที่รถด่วน พิเศษทักษิณนะครับกำลังเทียบชานชาลาสถานี Banpong ฝนก็ตกลงมาหนักแล้วตกพายุเข้าหน้าร้อนนะฮะ <laughs> นี่ก็เห็นชัดแล้ว
ออกรสามแปดจุดรถจากปลายทางได้เลยครับ
ชายน้อยๆก็ไม่ได้ช่วยกันฝนได้นะฮะ
ได้ครับสามแปดหกครับ
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันได ทางขึ้นทางลง ทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานี Banpong ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามแปดและสี่หกจุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกและประดังเบซา ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดอย่าใช้บันไดทางขึ้นลง หรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสาร ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานี Banpong ในนามการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไป การรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ฝ่าพายุฝนนะครับไปจุดหมายปลายทางต่อ สาก็ ติดค้างอยู่นะฮะ ในส่วนก็ลุยฝนมาครับ